มา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจากเรื่องใจซ่อนรักนะคะ
ตบมือค่ะ
มาอีกแล้ว ชอบมากเลย
อ่ะยังไงคะวันนี้ คืนนี้เราจะเจออะไรกันคะวันนี้
ผี ได้เจออะไรอ่ะ เจอบทที่หลายคนรอคอยแล้วกัน เป็นฉากที่หลายคนเนี่ยคาดหวังว่าจะถึงขนาดไหน จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เนี่ย
จะรุนแรงขนาดไหนกับโซฟาที่วันนี้ได้พูดกันมาทั้งวันแล้วฉากโซฟาในตำนาน พี่ซูซี่จะเห็นอะไรไหม เนี่ยแหละ
และจะมีฉากบูไหม
ถูกต้อง
บูยังไง
เราก็ได้เจอหน้ากันแล้วก็ทักทายกันเบาๆค่ะ
สดชื่นสดชื่นใบให้สดชื่น แล้วเรื่องของพี่หนิงหนิงคุณหมอฟารดาเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอฟารดา ก็ตั้งแต่ EP 3 EP 3 EP 3 ก็คือ น้องเอิญกินกล้วยหอมหน้า ER แล้วก็แบบ จริงๆก็เป็นห่วงเขาแหละอะไรเงี้ยใครที่แบบเรารักเราก็ไม่อยากให้เขาเจ็บตัว แล้วก็ ตัวละครอิงฟ้าก็เพิ่มเข้ามา
ใช่ค่ะเราเพิ่มมาเพื่อขยี้ความเจ็บปวดให้กับคุณหมอ เพื่อที่จะแบบว่าเอ้ย คุณยังรักกันอยู่จริงไหม จริงหรือเค้ก
ซึ่ง
ฟ้าเกทั้งวันอะวันนี้เทป
เหมือนพออิงฟ้ามาแล้วทุกคนคือแบบสะเทือนมากเลยนะคะ
ใช่เหมือนคุณหมอก็เริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วค่ะ
คุณหมอเสียระบบอ่ะ
ใช่เหมือนเสียระบบก็เลย EP นี้ก็จะเห็น
ความจัดการอะไรบางอย่าง
นั่นแหละค่ะต้องจัดการและ จัดการโดยไม่มีสติ
เธออย่าบอกนะว่าเธอมึนเมาหรอ
ใช่ เรามึนเมา
พี่หมอจะมีโอกาสสั่งไหมคะ
สั่งเมา
ตื่นเช้ามาก็สั่งค่ะ แต่สั่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ
เอา
ส่วนฝั่งนี้
ซื้ออาหารมงหันเม็ดรอไว้
ใช่ครับ
อยากกิน
ก็เตรียมแล้วผมกับจ๋าก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
แต่ EP นี้ยังไม่ได้กินค่ะดมๆเฉย
ๆแต่เริ่มเตือนยังไงก็ไม่ฟังพูดยังไงก็ไม่ฟังก็
สวยงามกันไป
แล้วอะไรเงี้ย
มีคนหนึ่งก็แซ่บเหมือนกันนี่พี่ขิงยังไง
ก็เราเป็นเพื่อนร่วมงานกับเยเอิญมาตั้งนานแล้วค่ะเป็นดาราร่วมกันอยู่ในกองถ่ายแต่ว่าวันนี้ EP เนี้ยเราจะมาเจอหน้ากับเยเอิญและรู้ว่าเขาเนี่ยคือแฟนเก่าของคุณหมอฟาราดา
ว้ายคือจะหมายถึงว่ามันเปลี่ยนบทบาทใช่ไหมจากผู้ร่วมงานตอนนี้ต้องเป็นคู่แข่งกันแล้วอุ้ยแซ่บป่ะ
ไม่ตอนนี้เหมือนเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรแล้ว
มันลุ้นน่ะมันอยากรู้ว่า
ตอนนี้ไม่รู้จะแต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อน เริ่มจากฝั่ง
เริ่มใหม่หมด
อันนี้คือคำถามแรก
เริ่มใหม่หมด
เดี๋ยวนะอันนี้ที่พูดมาคือ EP 4เริ่มใหม่อีกรอบนึงตัดตรงนี้
มาทวนใหม่
โอเคครับสวัสดีใหม่ไหมครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวออมจะเล่าเยอะ
ไม่ตอนนี้เรากำลังจะงงว่าใครเป็นใครเนอะอยากรู้พี่แก๊ปเล่นเป็นใครอ่ะ
ผมแก๊ปจักรินนะครับรับบทเป็นหมอแทนนะฮะก็จะเป็นเพื่อนที่โตมากับคุณหมอฟ้าดาเลยคอยอยู่ในทั้งแบบช่วงที่เขามีความสุขและความทุกข์
เราเป็นหมอสัก
ชื่อหมอโบค่ะ ชื่อจ้าจ๋าเอ้ยเอาใหม่เดี๋ยวชื่อจ้าจ๋าค่ะ
เรียบร้อย
ยังไงเขาก็เอาอ่อนเชื่อ
มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ในกอง
มันไลฟ์สดค่ะ จะไปตัดตรงไหนคะแก๊ป
เอาอะไรสด
ไลฟ์สดมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เนี่ยหลุดอะไรไม่ได้เลยดิ
เมื่อกี้แบบทีมงานบอกว่า
นั่งดูดวงเหรอลูก
เมื่อกี้ทีมงานบอกไม่มีสดแล้ว
สดกว่าสดกว่านั้นก็นี่แล้ว
มันสดจิรดาเวอร์สดจิรดา
บอกกันเหรอ
ไม่ทันแล้วไปไกลแล้วไงก็เลยบอกดึงกลับมา
งั้นไปต่องั้นมึงไปต่อเลย
เรียบร้อย
ไปต่อเลย
สวัสดีค่ะเจ้าสาแดนดาวค่ะ รับบทเป็นหมอโบค่ะ เป็นเพื่อนของคุณหมอฟาราดาเป็นคุณหมอเออาค่ะ สั้น
พอสดแล้วกลัวนะ เอา safe เลย
สดแล้ว safe เลย
พอสดปุ๊บเริ่มมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น
เริ่มดูมีสคริปต์ขึ้นมา
เริ่มมีสคริปต์ขึ้นมาทันที
เริ่มเข้า
พี่จ้าจ๋าบอกหนูว่าอัดเทปเดี๋ยวเขาไปตัด
เอาจริงตอนเนี้ยคือไม่มีแบบไม่มีรักษาเลย มีแต่ช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อน
ว่าเพื่อนเกือบจะแย่งตำแหน่งแล้ว เพราะว่าตอนที่คิดว่าน้องเอิญโดนรถชนอ่ะ
ฮามาก
เพื่อนเขาวิ่งนำหน้าหมอERไปแล้ว แล้วก็อ๋อไม่ใช่น้องเอิญเพื่อนลืมตัวนะเพื่อน
เด๋ออะโคตรเด๋อฉันอะเขินปะตอนดูเขินปะ
เขินแต่ว่าเหมือนจริง
เหมือนมากจริง
เหมือนมากเลยตกใจเหมือนกัน
ซีรีส์หนูก็คิดว่า
ไปเล่นตอนไหน
เล่นตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
ดีอ่ะอาถัดมาค่ะเป็นใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะพริกขิงสุริยะเลศยาคาเลศค่ะ เล่นเป็นรตีค่ะ ก็เป็นดาราสาวแอบแบลน่ารักสดใสจีบคุณหมอฟาราดาค่ะ
ไม่มีพิษภัยบอกเขาไปสิไม่มีพิษภัย
ไม่มีพิษภัยไม่ได้ร้ายนะคะ
เราเสียงไม่ได้เลย
อ่ะแล้วเราล่ะคะ ผมดำๆยาวๆนี่ใครคะเนี่ย
ผมดำๆยาวๆผมตรงนี้คือ คุณหมอฟาราดาค่ะ พอนะคะรับบทเป็นคุณหมอค่ะที่น่าค้นหาค่ะ
น่าค้นหา
อย่างใน character คุณหมอเขาบอกคุณหมอติด glam มาก
หมอติด glam
ชุดว่ายน้ำทั้งทุกอย่างดูแบบดูแพงไปหมด
แม่คะหรือว่ามันเพราะอยู่บนตัวเรา
ไม้แขวนนะเนาะ
โทษทีนะคะทำความเข้าใจใหม่ค่ะ
คือเอวหมอเล็กกว่าคอออมอีกอะเอวเล็กมาก
ตอนนั้นพูดกันกับพี่ซูซี่บอกว่า โหดูเอวดิคือแบบโอ้ใครจะใส่ล่อเนาะถ้าไม่ใช่พี่หลิงอะอย่างเงี้ย
จริง
ไม่
หุ่นดีมากน่าจะเป็น EP 2ป่ะหรือ EP 3
ที่เดินบันไดเลื่อนลงมาติดแกรมอะค่ะ ชุดนั้นเลยชุดส้มอะ
อย่างชุดว่ายน้ำอ่ะ
ไม่ค่ะต้อง บอกว่า กองเสื้อผ้ากองนี้สวยค่ะแบบเขาจัดชุดสวยแล้วคือมัน perfect กับหุ่นเราเราก็เลยต้อง keep หุ่นให้ดีเพื่อที่จะใส่ชุดได้ค่ะ
ซึ่งทุกคนอยากใส่ชุดคุณหมอบ้างไหม
ใช่ซึ่ง
ใครนะ
ทุกคน
หนูเคยคิดจะใส่ค่ะแต่ว่าไปลองแล้วกลายเป็นปลอกแขนแทน คนดูไม่ออกว่าเป็นเดรส
จริงๆคุณหมอเขินไหมหลายคนแซวว่าติดแกรมมาเพราะเดินมาแบบว่า คอแข็งตลอดเวลา
ใช่เรามีมงอยู่ตลอดเวลาถ้าไปดูดีๆเวลาเดินเราก็ต้องมีมงเวลามองเราก็ต้องแบบ
เขาสวนกวางเนอะมันมีความเขาสวนกวางอยู่ในตัว
มีโจทย์มีโจทย์
สายเลือดอยู่ในสายเลือด
ไม่แต่ต้องบอกว่าเป็นคนใส่ส้นสูงเก่งมากเลยเนาะถือว่าเป็นหมอ skin ที่ใส่ส้นสูงทำไม สูงมาก
นี่เป็นคำถามหนูตั้งแต่แรกว่าคือคุณหมอเขาใส่ส้นสูงกันใช่ไหม หนูถึงกับถามผู้กำกับเลยว่าแบบคุณหมอปกติเขาทำงานเนี่ยเขาใส่ส้นสูงกันใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ยืนยันว่าใช่ค่ะเขาใส่กันค่ะหนูก็เลยโอเคงั้นหนูก็จะกลายเป็นคุณหมอที่
แล้วไม่ใช่1 นิ้ว2 นิ้วนะคะ
4 นิ้วแล้วส้นเข็มอ่ะ
ใช่
โคตรโหดอ่ะ
โหด
แล้วน้องหนูต่อ hairpiece นี่เป็นใครคะเนี่ย
ไปบอกเขาอีก
ผมจริงนะคะอย่ามาบูลลี่กันนี่ผมแท้แท้เลย
ถ้าดึงนี่คือเจ็บนะคะเพื่อนหนูผมแท้100%
ใช่ค่ะ
ถ้ามันหลุดขึ้นมาน่ะฮาเลยนะ
อะไรนี่
เพื่อนหนูอาจจะผมร่วงเฉย
ออมเราเป็นอะไร
หลุดเลยเหรอ หลุดเลยเหรอเนี่ย
ชื่อ ormkornnaphat ค่ะ ormkornnaphat นะคะรับบทเป็นน้องเอิญสนิธดาค่ะดาราสาวหน้าใหม่ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ ในบทเราก็เป็นแฟนเก่าของพี่หมอที่ทิ้งพี่หมอไปโดยที่ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรพี่หมอเลยแต่จริงๆแล้วเรามีเหตุผลของเราและด้วย2 ปีถัดมาเราก็กลับมาง้อเขาด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเหมือนกันพอเราไปรู้ความจริงอะไรมาค่ะใช่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าฉันจะง้อเขาได้ไหม
แสดงว่าเราต้องฟาดฟันกับพี่คิง
นิดนึงค่ะจริงไม่ค่ะจริงๆเราไม่ได้แบบจะไปฟาดฟันกับใคร
ตอนที่เราในเรื่องเราเป็นนักแสดงทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเป็นนางเอกหรือเป็นนางร้ายกันอ่ะ
เป็นนางเอกค่ะ
เป็นนางเอกเหมือนกันค่ะ
พี่โอ้
โอ้
นางเอกเนอะ
นางเอก
ตีบทแตกมากเลย
ออร่ามันพุ่งเนาะ
ทั้งคู่อ่ะ ปากบอกเป็นนางเอกแต่จริตนี่คือทั้งคู่อ่ะบอกเลยนะคะ
ข้างหลังหยิกกันอยู่หรือเปล่า
หยิกค่ะ
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ย
ระวังผมติดมือค่ะเดี๋ยวผมติดมือค่ะ ถัดมา
ค่ะชื่อหญิงอนาดานะคะ รับบทเป็นอิงฟ้าค่ะ เป็นซุปตาสาวค่ะที่ทำงานในวงการแล้วมาเจอดาราสาว
เป็นรุ่นพี่ในวงการ
ใช่เป็นรุ่นพี่ในวงการค่ะ แล้วก็มาชอบน้องเอิญค่ะ เนี่ยดูดิ
เพื่อนเล่นเพื่อนเขาเล่นกันอย่างนี้
โอเคเพื่อนเล่นกันค่ะ
เป็นคนดีไหมเป็นคนดี
เป็นคนดีมาก
เออ
เพราะเราต้องฟาดเอ้ยไม่ใช่สิ เราแค่รักเขาไม่เราแค่อยากดูแลแล้วก็รักเขาแล้วก็อยากใส่ใจเขาไงเราก็เลยแบบเป็นคนดีแค่เขาคนเดียว แต่ว่าถ้าสำหรับคุณหมอก็คือ
เขามีแฟนเก่า
เออเราไม่รู้ไงตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขามีแฟนเก่า ซึ่งเป็นคุณหมอฟารดา แล้วในซีนที่แบบอ๋อ คนนี้นะหรือฟ้ารดา ก็ฟาดฟันไปอย่างดุเดือด บอกเลยว่าเราประกาศศึกแน่นอนว่าเรารักเขาจริง
เราเอาอะไรมาชนะคนในใจเขาคะ
ๆ อุ้ยเรามีพร้อมทุกอย่างเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นคุณหมอลูกเจ้าสาวโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เรา
เขาเป็นเจ้าของเลยนะปัจจุบันเนี่ย
อ๋อโอเค
เออ
เราก็เป็นซุปตา
เออดังนั้น
ก็มีร่ำรวยอยู่ในแก๊งไฮซัมไฮโซ ก็เลยแบบ อ่ะ ฉันก็พร้อมเหมือนกัน ที่จะดูแลเธอ ใช่
เราใส่ส้นสูงกี่นิ้วคะของไป4 นิ้วละ
ขอร้อง
ไม่มีส้นเลยค่ะ
อย่าใส่อีกเลย
เดินเท้าเปล่านี้
ถ้าสูงยังไงต้อง
ผ้าใบเถอะ
หลิงหลิงต้องหลิงสูงกว่านี้อีกนะ
แต่นางเป็นคนแต่งตัวป๊อปมากเลยเนาะในเรื่องจำได้ว่าแต่งตัวป๊อปมากเพราะว่ามันมีการแบบ curl ผมอ่ะโหแต่งตัวเซ็กซี่แซ่บอะไฮโซ fashionista เลยตัวจริง แสดงว่าเป็นคนที่ก็บารมีเราก็คิดว่าสู้เขาได้เหมือนกันนะในฐานะที่เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลถูกไหมเราก็ไม่เกรงกลัวเขา
ไม่เคยกลัวค่ะ
หรอ
ใช่ไม่
แล้วตื่นเต้นมาเวลาต้องเล่นคู่กัน
ในฐานะของผู้ดำเนินรายการเนี่ยพี่แข
อันนี้คือเราอยู่ช่องรายการทำอาหาร
ชื่อปาก
นะตื่นเต้นเนอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไหมก็เฉยๆ เพราะเราก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
ชอบ
โดนเส้นโดนเส้น
ซี่
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชาติศักดิ์มหาครับ ผมรับบทเป็นเจ๊จูจี้ครับการเขาค่ะคอยดูแล เรียกได้ว่าเป็นเหมือนเสมือนกล้องวงจรปิดดีกว่าที่คอยแบบว่าสอดส่องรู้ทุกเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นชาวเน็ตในเรื่องเองเลยที่แบบว่าจะเห็นทุกเหตุการณ์เลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เราเข้า
ฐานะอันจะกินกันหมดเลยเหรอ
ใช่
มาทำงานทำไมกันอ่ะ
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ
แค่ให้ดูว่าในเนี้ยใครรวยสุดในตัว character อ่ะ
โห
เพราะดูทุกคนไม่มีใครจนเลยอ่ะ
เอ อใช่ว่ะ
คนนี้ก็บริษัทเครื่องมือแพทย์ คนนี้ก็เซเลบสาว คนนี้ก็อาจจะเพิ่งแบบก่อร่างสร้างตัวคนนี้โอ้โหบริหารโรงพยาบาล
ดู
แล้วคุณพ่อจะมา EP ไหนมันจบ EP 8 นะ
มีเดี๋ยวมีกระตุกเรื่อง
มาเฉลยมาเฉลย
จริง ๆ เรามี12
อุ้ยพูดได้เนี่ย
อันนั้นมัน special EP
หลุดอีกแล้ว
เล่นใหญ่มาก ไม่รู้เลยสะดุ้งกันหมดเลยเนี่ย
พอกันรู้ยังทำไมเล่นด้วยกันได้เดี๋ยวพอกัน
เรารู้สึกไง
ถามความกดดันของแต่ละคนดีกว่าเป็นไงบ้าง
เข้าคอนเทนต์เข้าคอนเทนต์
ไม่น่าจะมีความกดดันเพราะดูเล่นเป็นตัวเองกันทุกคนเลย
เข้าคอนเทนต์
คือออมว่านะเรื่องนี้ทุกคนเล่นเป็นตัวเองเกือบทั้งหมดเลย
ใช่
อ่ะไม่ไงให้ออมกับหลิงรีวิวฝั่งเราก่อน
อ่ะให้พี่หลิงรีวิวฝั่งหมอก่อน
อ่ะฝั่งหมอเป็นยังไง
ฝั่งทางการแพทย์ก่อนเป็นไงบ้าง
ทางการแพทย์อ่ะ
เดี๋ยวอ้างทางการแพทย์ดีกว่าเพราะไม่ได้เข้าห้องสักคนเลยไม่ถือเครื่องมือแพทย์เลย
ภาษาแพทย์ของเราก็ยากซึ่งหลิงรู้สึกว่าความสัมพันธ์3คนนี้ค่ะ3ตัวละครนี้มีความน่ารักมากซึ่งแบบชีวิตจริงถ้าเรามีเพื่อนน่ารักขนาดนี้เราควรรักษาเขาให้ดีๆเลยอ่ะใช่ไหม
ดูดีขึ้นมา
ดูดีขึ้นมา
ดูมีสาระเลย
ดูมีสาระขึ้นมาเนาะดีแล้วรู้สึกไงบ้าง
โยน
รู้สึกไงบ้าง
โยนมาเฉย
อยากรู้ไงหลิง
หมายถึงว่าถ้าแบบคิดเหมือนพี่หลิงถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้จริงๆมันมีความสุขอะมันแบบเราอยากเดินไปไหนเราก็ไปในเส้นทางของเราแต่ว่าหันมาทางไหนเราก็ยังเจอเพื่อนแบบนี้อยู่
ใช่
ความสัมพันธ์ที่ดี
ซึ่งหลิงรู้สึกว่าแก๊บอะรับบทเป็นหมอแทนอะดีมากที่จริงๆเขาก็หาตัวละครตัวนี้มาสักแค่วันแรกจริงๆตอนที่มารีฟลูครั้งแรกก็แบบเริ่มจูนกันติดแล้วใช่
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นตัวละครหมอแทนเป็น character ที่แตกต่างที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมาเลยก็ค่อนข้างยากกว่าจะจับทาง character ถูกคุยกับพี่นายผู้กำกับกว่าจะได้ character ออกมาเป็นหมอแทนที่ทุกคนได้เห็นก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง
อาจารย์
ยากก็เป็นหมอก็ยากไกลตัวเหมือนกันค่ะก็เลยรู้สึกว่าท้าทายใช่
ค่ะถามก่อนจะหลับกันนะคะ ไม่แต่ต้องพี่แก๊ปก่อนนะพี่แก๊ปต้องย้อนกลับไปที่พี่แก๊ปก่อนต้องบอกว่าเล่นดีมากเลยน้องคือเขาเล่นเป็นเก้งที่เหมือนแบบไม่ได้ล้อเก้งอ่ะที่แรกนึกว่าจะเล่นแบบว่าตายแล้วนึกว่าจะเล่นอะไรอย่างนั้นปรากฏว่าเฮ้ยเขาเล่นเนียนมากเลยจนเราเชื่อว่าเขาแบบคือแบบ
เส้นบางๆเนาะ
โอ้แมลงเก้งจริงๆเราเชื่อเราแอบหลงรักเขาเลยเพราะเราอยากมีแฟนเป็นเกย์อ่ะ
แต่ลง story มีแต่สุดท้ายนี้อยากมีแฟน
tie-in
อยากมีแฟนเป็นเกย์
tie-in
จริงๆตอน EP 8ก็คือได้กับหมอ
อุ้ย
อุ้ย
พูดได้เหรอ
บอกว่าอย่า spoil
เขาห้ามพูด
ไม่ได้ต้องเล่นอีกเรื่องเลยนะเนี่ย
เขาพูดได้ไหมคะเขาห้ามพูด
ถามใคร
ใครอย่างเมื่อกี้
ใครอะสมแล้วเป็นนักแสดงสมแล้วที่วงการบันเทิงจริงอยู่หน้ากล้องมันจะต้องมี react ได้เดี๋ยวเป็นยังไง
อยาก
อยากเห็นนะ
สมมติ
ลองต่อบทกับพี่ซูซี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้อาจจะต่อกันที่เลยต่อกันที่ดีกว่า
นี่เพื่อนสาวเพื่อนสาวเพื่อนสาว
สมมติว่าแกเจอครั้งแรกอ่ะนอกเหนือบทเลยปะ
นอกเหนือบทหนูกับใคร
น้องเอิญเห็นน้องเอิญไหมคะได้ข่าวว่าเขามาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เห็นน้องเอิญไหมคะได้ข่าวว่าเขามาที่นี่
อ๋อเพื่อนเห็น
อะไรล่ะ
อยู่ไหนล่ะ
เอาต้องส่งด้วยเหรอ
ส่งให้มึงอ่ะ
มึงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นเอาไม่เห็นค่ะ แต่ว่าพี่ยังโสดอยู่นะคะ
อ๋อเข้า character ชอบจังหวะเพื่อนเห็นจางเมื่อกี้มากเลยนะ
ส่งเลย
เห็นไหมพี่แกว่าจะมีการเล่นที่มันเนียนมากเลยอะแบบมันแยบ
ตอนแรกผมมันหนักใจมากเรื่องที่พี่แคร์บอกอะครับว่าการแสดงออกมาแล้วแบบมันดูเหมือนเป็นการแบบ
ใช่ถ้าเล่นผิดมันจะเหมือนล้อทันเลยใช่ไหมแต่ว่าพี่เขาเล่นเนียนเลย
เป็นอย่างนั้นกลัวมากๆแล้วก็เลยคุยกับพี่นายนานมาก
แล้วไปเอา reference มาจากไหนอ่ะ
ก็เหมือนมีแบบพยายามเล่นหลาย ๆ แบบให้พี่นายเลือกอะครับแบบ inner เน้น inner ข้างในหรือว่าเน้น outer ข้างนอกเยอะๆอะไรเงี้ย
แล้วก็กล้ามนี่ก็คือสร้างมาเพื่อเรื่องนี้เลยปะ
ใช่เลยเหรอ ฮะก็เลยแบบกว่าจะเขย่าจนเจอที่พอดีก็ใช้เวลา
จริงๆหนักใจมันต้องคู่กับเอแคร์ตอนจบ
ก็ความจริงก็ไม่ครับเพราะฉาก love scene ก็อุ๊ย
แก เขาไม่ให้พูด ไอ้ใครอีกแล้วอ่ะ
ไม่รู้จะถามยังไง
ใครอีกแล้ว
จริงๆชอบทุกคนอยู่วงการบันเทิง
น้อยอ่ะเขาห้ามพูดเดี๋ยวเขาด่าเอา
แข็งเลยเดี๋ยวคุณเอา วงการบันเทิง
ฟังเอิญสนิทดานะคะ รู้สึกว่าทุกคนอ่ะคือเป็นตัวเองมากอ่ะเริ่มจากพี่ซูซี่ก่อนเลยละกัน พี่ซูซี่ก็ไม่ต้องสืบคือเล่นเป็นพี่เอแคร์เลยพี่ซูซี่เท่ากับพี่เอแคร์คือเขาแบบเหมือนแล้วมันจะมีเหมือน พวกเราแก๊งดาราเนาะไม่ใช่แค่แก๊งดาราทุกคนอ่ะมันเหมือนจะมีแบบเคมีอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบเล่นด้วยกันได้แบบดีๆเลยอ่ะนึกออกปะคะส่วนอ่ะถัดมาเป็นใครพี่อิงฟ้านะคะคือ
อ้าว
หลุดเหรอ
พี่อิงฟ้าคือเขาก็จะเป็นคนที่จริงใจกับเรามากอะไรเงี้ยแต่ว่าคือตัวจริงของพี่หญิงอ่ะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆอยู่แล้ว มีความจริงใจหนักแน่น ซึ่งหนูว่ามันก็ไม่น่าต่างอะไรกับ character เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะต่อมาคุณรตีค่ะ
เฮ้ยทำไมสายตาเรา
หรือว่าคุณพริกกิ่งใช่ไม่ต้องสืบเลย เราเล่นด้วยกันเหมือนตลอดเวลาของจริงก็เล่นแบบนี้ ในละครก็เล่นแบบนี้ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ส่องใน X ได้เลยว่าเราตีกันตลอดเวลาจริง
เหมือนเกลียดหน้าคนเนอะ
ๆ ถูกดูสิ
แต่ว่าเรารักกัน
ใช่เรารักกันค่ะ
อยากเห็นแบบต่อบทสดๆกันนะเพราะว่า
นึกว่าอยากเห็นตบกัน
อยากเห็นตอนขยุ่มหยุมหัว
ก็ลุ้นนะเนี่ยจะหยุมหัวกันไหมหรือว่ายังไง
จริงๆ ถ้าสองคนนี้คุยกันก็เหมือนต่อบทตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ
มันมีฉากหยุมหัวกระชากวิกอะไรกันมั้ย
อุ้ยพูดได้เหรอคะ
พูดไม่ได้
แป๊บนึงอันนี้ละครหรือว่าละครเวที
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
อ้าวสวัสดีค่ะชื่ออะไรนะลตีสวัสดีค่ะลตี
สวัสดีค่ะ
พี่หมอคะวันนี้เราไปทานข้าวกันไหมคะ
แต่วันนี้พี่หมอว่าอยากทานแซนด์วิชไม่ใช่เหรอคะปกติพี่หมอเขาไม่ทานข้าวค่ะเขาทานแซนด์วิช
เขาเบื่อแซนด์วิชแล้วค่ะ ว่าแต่ลตีรู้จักกับพี่หมอตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะไม่เคยเห็นหน้าเลยพี่หมอก็ไม่เคยพูดถึง
จะไปพูดถึงได้ยังไงล่ะคะก็คนไกลนี่
อุ้ย
กูบ่ยอมกูบ่ยอมกูบ่ยอม
หลิงนี่นิ่งสุดเลยป่ะหลิงนี่นิ่งสุดเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ใช่ในกองค่ะในโลกค่ะ ในโลกเลยค่ะที่นิ่งสุดแล้ว
เมื่อกี้ที่เขาแย่งกันอยู่พี่หลิงออฟไลน์ไปแล้วนะครับ นั่งสีเทา
star shutdown อ่ะ
ที่จริงเราตามเขาทันไหมหลิงหลิงเขาอยู่ด้วยกันแบบหมู่คณะอย่างเงี้ย
นี่ก็คือพยายามตามทันนะคะ ตอนแรกๆก็จะไม่ค่อย แต่ตอนเนี้ยเริ่มแบบอัปเดตใหม่ๆกับน้องออมแล้ว
up เวอร์ขึ้นมา
up
หลิงหลิงคิดว่าหลิงหลิงตามใครไม่ทัน ในบรรดาที่นั่งรอบข้างเราเนี่ย
สองคนนี้อ่ะกับเนี่ย
อะไร
หนึ่งสองสาม
ทำไมเขาไม่ได้อยู่โลกเดียวกับเราดาวเดียวกับเรา
ล้นเกิน
อะไรนะพูดอะไรนะ
ความในใจที่พูดออกไปไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวหญิงพูดให้
ว่าสะอึก
หญิงพูดให้
คือหลิงกับหญิงจะเป็นเลเวลคล้ายๆกัน ใช่พูดไปแล้วพูดออกมา
พูดว่าอะไรนะ
พูดออกมา
สามคนนี้เขาล้นเกิน
เขาก็จะมี energy ที่แตกต่างจากเรา แต่นี่ก็พยายามดึงขึ้นแล้วนะ
ใช่
แล้วเรารอบข้างต้องบิวหญิงกับหลิงยังไงบ้างให้รู้สึกว่าเป็นทีมเดียวกันให้กลับมาอยู่ดาวเดียวกัน
จริงๆไม่ต้องนะ จริงๆเหมือนอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ มันก็แบบสนุกขึ้นมาเองเนี่ย จับเรานั่งแยกๆกันอ่ะเดี๋ยวทั้งวงมันก็บูสต์ขึ้นมาเอง
ผมก็อยู่แต่ข้างเธอนิ่งข้าง
อ๋อไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมคะพี่หญิงเอจี้บุญบุญเอจี้บุญบุญอย่างเงี้ยเนาะ
สรุปก็คือตอนนี้ออมมันมีปัญหา
พี่มันก็มีโหมดที่หนู shutdown ไปบ้างพี่ไม่เห็นนะสิเมื่อกี้หนูนั่ง
อ๋อมีเรียบร้อยด้วย
ดาวบ่อยนะ ที่จะมีแบบมีห่วงเวลาบางห่วงที่ชีจะหลุดไปไหนไม่รู้ว่าบ่อยมาก
จริงเหรอพี่ซูซี่เห็นเหรอ
ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองหลุดไปไหน
ไม่แต่ว่าออมจะเป็น0กับ100นะจะไม่มี50
ไม่มีกลาง
จะเป็นศูนย์
ก็เหมือนเวลาเรารักใครไงเรารักใครเราก็รักเต็มร้อยไม่มี50เลย
แต่เวลาเธอไม่รักใครเธอก็ศูนย์เธอก็บอกว่าเออไม่ได้ชอบผู้หญิง
เธออย่ามาเถียงแทนฉันนะ
ตบกันเลยค่ะมองกล้องแล้วตบกันเลยค่ะ
แล้วหนูอ่ะหมายถึงออมอ่ะไม่เคยช่วยพี่ขิงได้เลยเพราะหนูไวมาก
เราก็ไม่แพ้
อ้าวเหรอคะ
ไม่ไหวแล้วนะอันนี้คือไม่ไหวแล้วนะ
ที่บอกสงสารหลิงก็หลิงได้เงี้ยสรุปก็คือทุกคนเล่นเป็นตัวเองยกเว้นแก๊ปคนเดียว
ใช่
ที่ต้องเพิ่ม
ก็เลยชมว่าเก่งที่สุด
อ๋อไปกลายเป็นคนที่แสดงออกมาได้เป็นนักแสดงสุด
เพราะที่เหลือไม่ได้แสดง
นั่นคือมาแวะมากินข้าวกองแล้วอย่างนี้หรอเขาเรียก 4 EP หลังเราจะได้เห็นความเข้มข้นมันขนาดเพราะว่า EP แรกๆมันจะดูแบบขมๆเข้มๆถ้าไม่นับคืนนี้นะ
ไม่รู้ค่ะ
แกเรา spoil มาทั้งเรื่องแล้วอีกนิดเดียวจะจบแล้ว
พูดอะมีโอกาสได้ดูก่อน EP 4 EP เดียวตรงนั้นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่เคยเห็นเลย
ได้นั่งดู EP 4 ซึ่ง EP 4 ก็จะหวานขึ้นมาหน่อยค่ะ ส่วน EP ถัดๆไปมันก็จะมีความจังหวะแบบบีบหัวใจคลายบีบคลายอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะ
แต่มันต้องเข้มข้นอยู่แล้วนะ มันจะจบแล้วอะ
มันดีขึ้นมันเข้มขึ้นแต่แค่รสชาติมันหลากหลายขึ้น เปิดแล้ว
เอาแปลภาษาง่ายๆหน่อย เข้มข้นรสชาติหลากหลาย เอาง่ายๆหน่อยอยากฟังแล้วเข้าใจค่ะ
สนุก
แต่ในเรื่องเราก็พี่กิ่งก็ต้องติดแกรมหมายถึงว่าก็ต้องแบบว่าเชิดเชิดนะ
เราไม่ได้ติดแกรมค่ะ เราก็เป็นเด็กน่ารักของเรา แต่ว่าแค่การกระทำของเราไม่ถูกใจคนอื่น
ดูเขาปากคว่ำกัน3-4 คนนั่งปากคว่ำกันหมดเลย
เนี่ยหนูถึงบอกว่าหนูอยากเป็นผู้จัดการนางมากเลยในเรื่องอ่ะ
อ๋อเขาขากันเหรอ
มันหนูชอบ character เด็กอย่างเงี้ยมากเลยอยากเป็นถ้ามีโอกาสชอบ
เอานอกจากโดนแย่งแฟนแล้วโดนแย่งผู้จัดการดีจะเอาของฉันให้หมดเลยเหรอ
ใช่
ฉันไม่ได้แย่ง
เอาชง
เลย
อ๋อกลับมาก่อนจะไปไหน
เห็นว่ามันหลุดนี่
ไปแล้วนะ
ฉากล่าสุดหนูชอบมาก EP ที่เพิ่ง on ไป ตอนที่พี่ด่าเราเสร็จที่บอกว่า อันนี้ส้มนะไม่ใช่กล้วย แล้วคนชมใน X กันเยอะมากว่าแบบว่าอุ้ยออมเล่นเหมือนแบบเหมือนเด็กเพิ่งร้องไห้มาแล้วแบบว่าแบบน่ารักอะสดใสมากเบื้องหลังคือมันหลับค่ะ มันหลับเลยตรงนั้นนะจนหนูต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นแล้วพอมันตื่นปุ๊บตามันก็เป็นตาแป๋วอะเหมือนคนเพิ่งตื่นอะแบบ คือมันหลับค่ะของจริง คือหลับปุ๋ยไปเลยอะ
วิธีเรียกน้ำตาคืออันนี้
ใช่หลับใช้วิธีการหลับ
เทคนิค
ซีนหลับของออมอ่ะ
ก็คือหลับค่ะ
ก็คือหลับจริงนะคะ
หลับจริง
เขาใช้เทคนิค
การแสดงแบบ method
ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ถ่ายมันตรงกับ thesis พอดีแล้วหนูก็ไม่ค่อยได้หลับไม่ค่อยได้นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไป
ก็สรุปคือเล่นเป็นตัวเองทุกคนยกเว้นแก๊ปยังยืนยัน
ครับ
ใช่ใช่
แก๊ปยังคงเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดอยู่
ใช่
เอ้ยแต่หนูก็เก่งนะ
ทำไมคะ
ยังไงคะ
หนูว่ายน้ำ
โอเค
แกว่าไม่เป็นหรอ
หนูว่ายน้ำไม่เป็น
จริงปะเนี่ย
แต่หนูต้องว่ายน้ำ
แล้วเรื่องใครจะว่ายให้
นี่ว่ายเอง
จริงเหรอ
ไม่ใช่ stand-in
ไม่แล้วหลิงอ่ะจำได้ป่ะที่หลิงแบบว่าเหมือนเขาเคยเห็นไหมที่แบบว่าเวลาว่ายน้ำเขาจะโดดกันแบบเท่ๆลงไปอย่างเงี้ยแล้วหลิงอ่ะก็เอามาแบบว่าโชว์หลิงว่าอยากให้ดูตอนหลิงกระโดดมากก็แบบอุ้ยต้องเท่มากเลยนะแล้วหลิงกระโดดอย่างเงี้ย
จ่อม
ไม่พุ่งเหรอ
ไม่พุ่งแต่เป็นนั่งลงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอ๋อโอเคเขาก็เลยตัดออกเร็วๆตอนนั้น
แล้วกลัวแม้น้ำลึกแม้ตอนถ่าย
ตอนถ่ายอ๋อน่าจะประมาณนี้มั้ง
อ๋อแต่ว่าถ้าตอนที่ว่ายไปแล้วสวยนะ
นั่นเราเล่นไปหรือคนอื่นเล่น
หนูเล่นเอง
ก็เราบอกว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นไง
ว่ายน้ำไม่เป็นก็เลย
แล้วทำได้ไงอ่ะ
ก็เลย copy and paste ให้เขาว่ายทีหนึ่งแล้วก็หนูก็ place ใช่พี่มุ้ยว่ายให้ดู
จริงเหรอ
แล้วซีนนั้นเป็นซีนสุดท้ายหนูก็เลยแบบต้องทำให้ได้เพราะว่ามันปิดโลแล้ว
เ
เก่งนะ
แกเก่งแกเก่งมาก
ไม่เราว่ายน้ำแล้ววันนั้นว่ายเป็นเลยไหมหรือว่าก็ยังไม่เป็นเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นเราแค่แบบฟาราดาว่ายเป็นหลิงไม่จำเป็นต้องว่ายเป็น
อันนั้นมันยากไหมมันต้องว่ายให้มันลอยเพื่อมันจะสวยไง เพราะว่าในฉากมันสวยมาก
ในซีมันได้ไหม จริง ๆ มัน on ไปแล้ว
อ่ะใช่ใช่ใช่
หนูไม่รู้ว่ามันดูเหมือนว่ายเป็น
ไม่ท่าเหมือน
ท่ามันสวยไงก็เลยถามว่าเราว่ายไม่เป็นแล้วทำยังไงต้องให้มันท่าสวยอ่ะ
ก็ก๊อปปี้ไงก๊อปปี้เขา
แล้วเราทำยังไง
หนูเองในร่างฟ้าลดา
อ๋อ
รู้แล้วไงแต่หมายถึงว่าเรา
คือฟาลาดาเดี๋ยวว่ายเป็น แต่หลิงเอาว่ายไม่เป็นนะ
5 นาทีค่ะ
เออแต่ซีนขึ้นจากน้ำเนี่ยแหละ
มาสักที
สวยมากนะ
ได้ไหม
สวยมากอ่ะ
แอเรียล
ต้องขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมที่ให้คิ้วหนู จะได้ดูไม่โซ
เอางี้ตรงนี้เลิกรักกันหมดเลยไปขั้นนั้นเลย
ก็ขอบคุณเจ้าแม่กวนอิม
มีความ culture ฮ่องกงกลับมาละมีขอบคุณเจ้าแม่กวนอิมนำโมมาเลย
คอนแทคเลนส์กูแห้งเลยงงมากอยู่ดีขอบคุณเจ้าแม่กวนอิม
คาดหวังอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างคะ
ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้ว
คือมันไลฟ์อะไร
ไม่แปลก
นานมาก
วันนี้กลับบ้านคือสลบนะ
สลบละ
ก็จริงๆในเรื่องมันเสียงขำกันนี้มาตอนเข้าเหมือนถึงตัวละครอะหมายถึงว่าตอนเล่นมัน character มันไม่ได้ขำกันขนาดนี้ใช่ไหม
ในเรื่องมันเข้มข้น
ใช่ ไม่แล้วเราแบบแยกกันเหมือน
ไม่ค่อยได้
คนอยู่ location
รวมกัน
ไม่ค่อยได้เจอกัน
เหมือนเก็บกด
เก็บกด
แต่ถ้าหนูอยู่กับสองคนอะขำกันทั้งวันนะ
ใช่ถ้าออมอยู่กับพี่
เออติดเล่น TikTok กันตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกันทั้งวัน มีวันหนึ่งเจอเขาแล้วก็ดีใจมีนักแสดงใหม่โผล่มานั่งกินข้าวกันหนึ่งปุ๊บมีนี่มาเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นสไตล์วันรักสุขภาพ กินไข่ต้มกินอะไรกินสลัดสลัดเป็น10 กล่องชวนหนูกินพี่แคร์ไม่กินหรอนี่บอกว่าไม่กินเหมือนอาหารเต่า แล้วมันบอกเลยปะจริงงั้นเรากินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า คือทั้งโต๊ะรักสุขภาพอ่ะแล้วชีเป็นชะนีคนเดียวในโต๊ะอ่ะน้องป้าชีก็ต้องแบบหาพวกกินก๋วยเตี๋ยวตามอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องได้กินอย่างอื่นกันดีกว่าอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น
4 EP สุดท้าย ให้แต่ละคนฝาก
เริ่มจาก
น้องเอิญ
น้องเอิญ
อ่ะเริ่มจากน้องเอิญฝาก 4 EP สุดท้ายนะคะ บอกเลยว่าแต่ละตอนอ่ะ มันจะมีไฮไลท์ของมัน ซึ่งออมเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะรอไฮไลท์นานๆ เพราะมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบหลุด spoil ไปบ้างอะไรไปบ้าง และหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ 4 EP หลังจากนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะนี่พูดแทนทุกคนหมดแล้วนะคะเนี่ย
เหมือนน้องออมครับ
ใช่ไหม
เหมือนกันเลย
บวกหนึ่งค่ะ
ใช่ไหมล่ะนี่แหละนี่แหละ
พวกนักแสดง
ไม่เขาเรียกว่า save แรง save ร่าง save เวลา
แต่ว่าอย่างนี้แหละ
ที่มันเป็นซีรีส์ที่มีแค่ 8 ตอนนะตอนนี้นะ ต้องบอกว่าดังนั้นแต่ละ EP เนี่ยมันจะมีเสน่ห์ของตัวมันเอง จะมีบทที่พลิกในแต่ละ EP ดังนั้นเนี่ยมันจะพลาดแม้แต่ EP เดียวไม่ได้เลย ต้อง
อย่าลืมแบบช่วยปั่นแท็กกันด้วย
ช่วยปั่น
จะมีปั่นแท็กกันตอน4 ทุ่มคืนนี้
ใช่ครับช่วยกันแบบปั่นแท็กปั่น X กันด้วยครับ
อีก4ตอนเท่านั้นค่ะ
อ่ะแล้วสุดท้ายมันมีโอกาสที่จะมีตอนพิเศษอะไรพวกนี้ไหมคะ
จริงๆก็มีอีก 2 EP
อุ๊ยชอบเฉลย
เขาจะว่าเอานะ
กำกับโดยไอ้แค่จือปาก
ใช่ครับเป็นละครไลฟ์สดเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้
คุณธรรม
ละครคุณธรรมไลฟ์สด
EP ที่9กับ10จะ on ที่
เอาจริงไหมพวกเราอยากให้มีไหมอยากให้มีนะ
แล้วตอนที่มัน
ก็แบบไม่เล่นนะหนูอยากให้มี
อ่ะแล้วที่ผ่านมา
เล่นหมด เล่นหมดเลย
มี
เค้กหมดเมื่อกี้ที่บอกใช่ไหม90
ใช่ค่ะ
มีจริงๆเหรอเนี่ย
มีจริงๆ
คือมันเป็นซีรีส์ยาวอะแข่งกับโก๊ะจ๋าแข่งกันเลยใครเยอะกว่ากัน
ต่อย
ตาปิดไลฟ์เหนื่อยมาก
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ